สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำหัวหอยครับพี่น้อง ตำหัวหอยปูนาเนาะครับพี่น้อง โรยเม็ดกระถิน เผ็ดแซ่บนัวครับมื้อนี้ หลังจากเลิกการเลิกงานมาครับพี่น้อง คิดอยากครับพี่น้อง ก็เลยว่าลุงโบ้ก็เลยว่า หาแนวมาตำสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้แซ่บๆนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ มามาครับพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ลืมบอกตัวแล้วครับ ผักแกล้มเฮามีผักสลัดครับ มีผักขะหรือว่าชะอมเนาะครับ อันนี้มาไว้แกล้มครับ มีถั่วครับพี่น้อง มีโหระพาครับพี่น้อง หลายอย่างหลายแนว โรยเม็ดกระถิน โอ้ นั่งไกลโพดครับพี่น้อง โรยเม็ดกระถินจักหน่อยก่อนครับ โอ้ คักอยู่ครับ โดนๆกินเทื่อ ซดเอาให้เหื่อไหลเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ มามาครับ แซ่บๆนำกันกับลุงโบ้ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง ปูนาน้อยหนึ่งครับ คำแรกรู้เรื่องครับ จี๊ดจ๊าด ถึงทรวงนะครับพี่น้อง เอามาไว้แก้เผ็ดครับ ยำกึบๆ ครับ ส่วงวาบพี่น้อง ปูนา <coughs> หน้านี้มันแฮงครับพี่น้อง ถั่วปีครับ <coughs> ตำกับปิ้งปลาปิ้งกบแซ่บครับพี่น้อง ถั่ว ยำเบิดกระดองเลยครับ ความมันอยู่ในกระดองพี่น้อง เผ็ดจนได้พักยกครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง บ่เบิด เผ็ดแฮงครับพี่น้อง น้ำตาย้อยเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบ้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ลุงโบ้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับพี่น้อง ไปแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ